สังคมเราเนี่ยตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องดราม่าพอสมควร
อืม
อย่างเช่นนายก ลงพื้นที่
ค่ะ
ก็จะถามนายกมาทำไม ใช่ไหมทั้งๆที่ท่านก็ตั้งใจที่จะไปช่วยเหลือไปดู เหตุการณ์จริงไปดูความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
คนก็ยังถามอีกมาทำไม
ค่ะ
อ้าว ถ้าไม่ไปพอนายกไม่ไปบอกทำไมนายกไม่ลงมาดูแลประชาชนใช่ไหมครับดังนั้นมันไม่มีความพอดี
ไม่มา ค่ะ ค่ะ
ของสังคมไทย ถ้านายกลงไปขึ้นรถก็บอกมาทำไมไม่เดิน พอท่านเดินก็บอกมึงมาสร้างภาพ
อา
แล้วเราจะบริหารจัดการยังไงอันนี้มันเป็นที่มาของเรื่องการ
อืม
ผู้บัญชาการเหตุการณ์
ค่ะ
เพราะนายกนี่ต้องดูภาพรวม
อืม
พื้นที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์จะรายงานมาเลยว่าต้องการช่วยเหลืออะไร
อืม
รัฐบาลจะต้องส่งไป
ค่ะ
ส่งไปครับคนในพื้นที่ ผู้บัญชาการเหตุการณ์ดีที่สุดก็คือ ผู้ว่าราชการ
อืม
ผู้ว่าราชการเพราะเขาสามารถจะรู้พื้นที่รู้ความต้องการของเหตุการณ์ว่าควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ